วันนี้นำเสนอเรื่องของบ้านบางระกำอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมครับ
อ๋อ ดังเรื่องน้ำท่วมเนี่ยสิคะ
แต่ว่าเขามีวิธีรับมือก่อนระหว่างและหลังน้ำท่วม โดยชาวบ้านเนี่ยช่วยกันวางแผนเลยนะ
ยังไงอะจ๊ะ
ที่นี่เขามี 15 หมู่บ้าน คนอาศัย 4,800 คน แต่เชื่อไหม ผู้นำชุมชนของเขามานั่งคุยรวมกันแล้วแบ่งกันไป
แบ่งน้ำน่ะเหรอ
ไม่ใช่ แบ่งกันไปทำหน้าที่ โดยทั้งสร้างคันกั้นน้ำขุดลอกคูคลอง เมื่อมีน้ำมาก็เตรียมพร้อมกันทั้งปี โดยให้โอกาสเก็บเกี่ยวพืชผลก่อนล่วงหน้า ช่วยเรื่องการจัดเตรียมบ้านเรือน และซ่อมแซม โดยใช้งบท้องถิ่นเองทันที ไม่ต้องรอรัฐบาล ที่สำคัญเป็นต้นคิดเอาภูมิปัญญาชุมชน เรื่องเดินใบพัดเรือเพื่อผลักดันน้ำโดยจัดตั้งกองทุนน้ำมันเองด้วย
ดีจังเลยค่ะ
แต่ที่ดีกว่านั้นก็คือเขาว่าถึงกั้นยังไงน้ำก็ทะลัก เพราะฉะนั้นบางทีต้องบอกชาวบ้านว่าต้องยอมสูญเสียบ้าง ไม่อย่างนั้นจะเสียกันหมด ก็มีบ้างที่ไม่ยอม แต่ก็ใช้การพูดคุยจนเข้าใจ สังคมดี เพราะทุกคนร่วมคิดร่วมสร้างสำนักงานปฏิรูป เสริมสร้างจิตสำนึกใหม่ในสังคมไทย